ช่วยการไหลเวียนการอะไรได้อยู่แล้ว แต่เท้าตอนนี้ก็เริ่มมีบ้างแล้วนะ หวังว่าเดี๋ยวอาจารย์จะโทรมาถามตรงนี้ progression ว่าได้ขนาดไหน <laughs> เนอะ โอเคเนาะเรื่องตอนนี้เรื่องความดันอยากให้ไปเช็คเรื่องคุณหมอเขาดูเนาะว่าทำไมความดันมันสูงขนาดนี้ ทีนี้เราจะมียาไทยไหม คิดว่าถ้าเรา มีนะครับวันนี้ตรวจเจอตลอด อาจารย์ซักประวัติตรวจร่างกายเจอตลอด ลองไปเช็คกันดู แล้วถ้าค่าล่างสูงเราจะใช้ยาใช่ไหมที่นี่เราจะตัดสินใจ นะถ้าเรานั่นเราก็ลอง จริงก็เป็นโอกาสดีนะถ้าเขาเป็นอย่างนี้เราก็ลองเราก็ใช้ยาของเราเสริมไปก่อนถ้ามันไม่ลงจริงๆก็ว่ากันเนาะดูแลเรื่องตรงนี้ต่อแล้วกันยาไทยเรายังมีหลายตัวที่ช่วยได้นะลดปัสสาวะเป็นไงครับ ปกติหรือไม่มี <laughs> วันละกี่ครั้ง ปัสสาวะไม่ขัดไม่อะไรเนาะ แล้วสีเป็นไง ไม่มีคือสี <laughs> ไม่ผิดปกติสีเหลืองสีขาว
เหลืองใส เข้มส้ม
ส้มเหรอ
เออ
เยอะไหมเยอะไหม เดี๋ยวนึกก่อน
ตัวช่วยไหม ถามแม่
ใช่ไหมไอ้คำว่าปกติยังไม่ได้ต้องพยายามให้เขาบอกเราจะได้วิเคราะห์เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าปกติมันคืออะไร
เออเนี่ย
อ๋อใช่ ต้องให้ตัวช่วยตัวช้อย สีอะไรสีเหลืองสีขาวสี นะสีเหลืองจัดหรือสีขาว เอาขาวขาว
ขาวขาว
ใส
เออนี่แหละนี่แหละ
เยอะไหมเยอะไหมเยอะไหมออกเยอะไหม ออกเยอะไหมเวลาฉี่ครั้งหนึ่งเยอะเยอะไหมออกมากมากมากเนาะ ก็ต้อง
สี
กินน้ำเยอะไหมกินน้ำ
สีแบบนี้เลยไหมคะ
โอ้สีงั้นไม่ไหวแล้วนะ <laughs> สีอย่างนั้น
สีแบบ
สีนั้นเข้ม เอาสีให้ดูแล้วอีกหน่อยเนาะต้องมีสี
สี
แล้วต้องมีแถบสีให้ดู ต้องดูก็ลอง
ความลึกอยู่
อาจจะต้องมีสีเทียบ
น้ำแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
เอาสีให้ดูสีแบบเหลืองเข้มเหลืองอ่อนเหลืองอะไรนะเดี๋ยวนี้เขามี นะเหมือนใบหน้าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเทสเลยหน้าสี <laughs> ขาวขนาดไหน ฮะ สีอะไรเนี่ย มีปัญหาเรื่อง
เออเนี่ยตรงนี้นะ
สมอง เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเทรนเรื่อง
เพราะว่าจะให้เขาบอก
เรื่องสีเรื่องอะไรเนาะ ยังมีส่วนแยกไม่ออกครับ เดี๋ยวคุณหมอก็จะดูแลต่อแล้วก็อาจจะให้ยาช่วยปรับความดันดูเนาะนะเป็นยาไทยกินยาไทยได้ไหม ได้เนาะ ทีนี้เราจะให้เป็นยาเม็ดกินยาน้ำ
เดี๋ยวขอวัดอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคนไข้ยังไม่เคยมีประวัติ
โอเคเดี๋ยวหมอดูวัดอีกที
ความดันสูง
ในช่วงที่มารักษา
ในช่วงมารักษาที่นี่เดี๋ยวว่าความดัน
ตื่นเต้นไหม
อาจจะมีบางสวิงของความดันเกิดขึ้น
สวิงตัวบนเนี่ยก็อย่างที่บอกมันตื่นเต้นตกใจสวิงแต่ตัวล่างมันไม่ควรขึ้นสูง100ตัวล่างมันขึ้นสูงตรงเนี้ยตัวล่างมันไม่ค่อยสวิงหรอก ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันจะอาจจะมีภาวะภายในหัวใจหรืออะไรอยู่ เราต้องรีบเช็คแล้วไปเจาะเลือดอะไรมั่งหรือเปล่าเนี่ยไปตรวจสุขภาพไหมคุณแม่ไม่ได้เจาะเลือดดูมั่งเหรอโอเคเดี๋ยวให้คุณหมอทางนี้เขาดูต่อเรื่องยาเนาะแล้วก็ถ้าความดันดีอะไรดีก็จะได้ฝึกได้มากขึ้น เอาละมีใครถามอะไรไหมครับ
นักศึกษา
นักศึกษาแล้ว โอกาสมันไม่ได้มีมากเนาะที่เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาร่วมกัน นักศึกษาจากนี้จากที่ไหนครับ โอ้บ้านสมเด็จ บ้านสมเด็จ ปีไหนครับ ปีสี่เอ้ยอาจารย์เคยไปวิพากษ์เราเอ้ยไป
อาจารย์ก็อยู่นี่แหละค่ะดิ
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์พาเอมาเอง
ค่ะ
โอเค
วันนี้
อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรอยู่ยังไม่ได้ไปดูเลยใช่ไหมสอนอยู่ เคยไปคอมเมนต์อยู่นะครับไปคอมเมนต์อยู่ครั้งหนึ่ง ตอนรู้สึกจะปี2กันมั้งตอนนั้นอ่ะจำได้ป่ะ ที่อาจารย์อภิชาติอ่ะไปแล้วอาจารย์ไปอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมจำได้ไหม
น่าจะเป็นรุ่นจุ๊บแจงค่ะ
น่าจะเป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่เหรอ
รุ่นอีกรุ่น
แล้วอีกรุ่นหนึ่งเหรออีกรุ่น
แล้วก็จะมี น้องนักศึกษาจากม.ราม
หมอราม
รังสิตยังไม่มา
ไปกันเป็นจังหวะก็เทปวิดีโอเก็บไว้เดี๋ยวก็ไปช่วยเผยแพร่กันได้ นะครับใครจะมาขอเทปไปดูไปศึกษาก็ได้เนาะ พัฒนากัน มีอะไรถามไหมครับ กล้ามเนื้อหน้าโอเคก็มีส่วนจริงๆ เวลา เนื่องจากปัญหาคนไข้หลัก
ชาไม่รู้สึกเลย
ตรงนี้ถ้าเรามีเวลาเราก็เสริมได้โดยการนวดการประคบนะการกระตุ้นให้เขาดูกระจกนะแล้วยิ้มแล้วเอ็กซ์ไซส์เองเนี่ยทำได้ให้เขาฝึก action ที่ใบหน้า แต่ปัญหาก็คือว่าเรา chief complaint เขาคืออะไรเราก็ดู 1 2 3 ถ้าเรามีเวลาเราก็เสริมเป็นปัญหารองเป็นอะไรไปนะ อันนี้เขาไม่ห่วงหล่อแล้วเนาะห่วงหล่อไหมเนี่ย <laughs> นะครับแต่สิ่งต้องการคือตรงเนี้ยอยากให้ได้นี่แเห็นไหมเนี่ย อยากได้ มันต้องสั่งมันบ่อยๆคุยกับมันบ่อยๆนะคุยกับมันทุกวันไหนคุยกับมันกระดกสิ กระดกขึ้นนิ้วกระดิกนิ้วขึ้นมาอย่างนี้ กระดิกนิ้วขึ้นมา สั่งได้ ก็ได้ กระดกขึ้นมา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมสั่งได้ไหมได้มันมาแล้วกระดกขึ้น เห็นไหมมันสั่ง เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวค่อยดูสิไม่เท่าไหร่แล้วถ้าเขาทำนี้ทุกวันเดี๋ยวมาเร็วเลยตอนนี้เริ่มมาเห็นแล้ว ไม่ใช่ศูนย์นะไม่ใช่ศูนย์แล้วทีแรกจะศูนย์ งั้นมาแล้วครับงั้นเขาก็รอให้เราคุยกับเขา ต้องคุยกับมันทุกวันนะคุยกับเขาทุกวันนะแต่ก็ทำได้เราทำได้เนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ได้ใส่ห่วงสลิงคล้องคอโอเค ใส่บ้างเนาะเพราะว่ายังหลุดอยู่นิดนึง ต้องเริ่มบริหาร แข็งมีครับเรื่องลิ้นแข็งอยู่ด้วย ทีนี้ลิ้นเนี่ยเรื่องลิ้นเนี่ยกลไกที่ลิ้นเนี่ยอยู่ที่กล้ามเนื้อด้วย พวกเราดูแลเรื่องลิ้นเขาอย่างไรบ้าง
อันนี้นวดมาครบค่ะแล้วก็จะมีหมอฝังเข็มช่วย
อ๋อฝังเข็มตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
จะมีการใช้นวดใต้คางนะมันมีกล้ามเนื้ออยู่ใต้นี้ ใต้คางเลยนะเป็นกล้ามเนื้อที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของลิ้น นะครับเราสามารถคลึงเข้าไปเนี่ยบางคนจะแข็งเกร็ง นะ เจ็บไหม เจ็บไหม เนี่ยจะตึงอยู่เนี่ยนะครับ hypoglossal นะครับมี hypoglossal กล้ามเนื้ออยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ข้างใต้นี่เลยนะ ซึ่งเขาเกาะที่ลิ้นแล้วก็ลงมาที่ นะนี่เขาตึงเปี้ยเลย นั้นเราอาจจะใช้การนวดเข้าไปที่ muscle มัดนี้ได้เลยครับ นี่ไงแข็งเลยคนลองมาจับดิ เขาแข็งป้องเลย เนี่ยลองจับเลยนี่ใต้ลิ้น แข็งเป็นลำเลยนะอาจจะต้องใช้การนวดเข้าไปช่วย จับเลยจับเลยมาจับเร็วคนละบาทเร็ว คนละบาทเร็วนี่ใต้นี้ค่ะนี่เดี๋ยวคลึงขวางนี้ คลึงกดเล็กๆนิดนึงเห็นไหมเป็นลำๆเลยครับถ้าพวกเราจะไม่แข็ง
แล้วมี
เดี๋
เนี่ยแหละ
ยวให้เช็ค feeling ดูก่อน เราดูเทียบพวกเราดิแข็งไหม ไม่แข็งนะครับแต่ของเขานี่เป็นลำแข็งเลย นี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้เกร็งแล้วก็สั่งงานลิ้นไม่ได้วิธีการก็คือต้องนวดเส้นกล้ามเนื้อตัวนี้ด้วย พวกเราไม่แข็งเราดูของแข็งเป็นไง เห็นไหมเป็นลำเลยไหมมา feeling ได้ครับเชิญครับ ขออนุญาตนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้การนวดกดเข้าไปตรงกล้ามเนื้อเลยกดคลายกดคลาย ดึงขวาง เห็นไหมนั่นแหละ นะก็คือ ขวางอ๋อ ใครมาขออนุญาตใครขออนุญาตนะเขาหน่อย อ่ะตรงนี้นะครับนี่ คลึงขวางกล้ามเนื้อก็วิ่งแนวนี้เห็นไหมเราหนุ่มมาคลึงตัวเองเนี่ย ไม่แข็งครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือ เรา ให้เงยกดไปที่กล้ามเนื้อที่แข็งตึงเนี่ยนะครับแล้วคลึงคลาย เนี่ยคลึงกดคลึงลงไป นะนวดบ่อยๆนวดตรงนั้นแหละเดี๋ยวก็จะดีขึ้น เนี่ยเห็นไหมตึงไหม อาจารย์มีคนไข้อยู่คนหนึ่ง เขามาหาหมอด้วยอาจารย์ด้วยอาการเขาเป็นนักพากย์ หนังเนาะ แล้วเขาก็พูดมากแน่นอนแหละเหมือนอาจารย์เนี่ยอีกหน่อยก็คงจะแข็ง <laughs> พูดมากมากเลยเสร็จแล้ววันดีคืนดีเขาก็บอกว่าเขาพากไปมีคนสะท้อนมาว่าเสียงเขาเพี้ยน เสียงเขาเพี้ยนไป จากเสียงเดิมเสียงหล่ออะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปหาสาเหตุทุกอย่างพยายามไปเอ็กซเรย์ไปตรวจไม่เจออะไรเลยครับ
แล้ว
ปรากฏว่ามาหาอาจารย์อาจารย์จับที่ลิ้นดูเส้นนี้ แข็งเป็นลังอย่างเงี้ย นวดประมาณ2 ครั้งหายเลย เพราะว่าเป็นที่กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่า action ของอาการนั้นคืออะไร เพราะเวลาเขาพูดมากๆกล้ามเนื้อมันเกร็งถูกไหมพอเกร็งมากก็มันก็ทำให้การเคลื่อนไหวของลิ้นไม่สะดวก นั้นเราก็ต้องแก้ที่กล้ามเนื้อมัดนี้ด้วย นะฮะ ข้างบนนะตรงนี้เป็นลูกกระเดือกไม่โดนนะครับนี่ตึงเปี้ยเลย เนี่ยแข็งเป็นเหมือนดิ้นไปดิ้นมาเลย นั้นการศึกษากล้ามเนื้อสำคัญมาก นะฮะกล้ามเนื้อหลายอย่างเนี่ยมันตัวควบคุม โอ้โหตึงเปี้ยเลย เจ็บไหมไม่เจ็บเนาะตึงๆนะ กดเข้าไปยังตึง โป๊กเลย ก็ค่อยๆนวดไปใช้เวลานิดนึง ถ้าคลึงตามแนวกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะอาจจะหลบบิดไปบิดมาหลบวิธีการถ้าคลึงขวางมันจะไม่หลบเราหลบเราไม่พ้น นะเหมือนเชือกมันเรียงตัวเนี่ย ถ้าเรานวดในแนวตามยาวของเขาเนี่ยมันจะหลบซ้ายหลบขวาเรา แต่ถ้าเรากางขวางปั๊บมันหลบซ้ายหลบขวาก็เจอเรา นะเทคนิคการที่เข้า reflex
ใช่
ก็เดี๋ยวฝาก นะ อ๋อไม่เกี่ยวครับ ถ้าปากเบี้ยวจะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อบนหน้า แต่ตัวนี้เกี่ยวกับลิ้นเลย นะไปเปิดดู anatomy นะ กล้ามเนื้อที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของลิ้น นะ hypoglossal พวกนี้ ไอตัว lingual muscle เนี่ยพวกนี้นะฮะ เนี่ยตึงหมดเลย โอ้โห แข็งเป็นลำเลย มันจึง control จริงๆเราสามารถรักษาได้ คลายได้
อาจารย์แล้วเวลา หันและตึงเนี่ยเราจะแก้ muscle ไหน
การหันตึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บ่าคอนี่แหละ บางทีเรานวดกล้ามเนื้อบ่าก็คลาย บางทีกล้ามเนื้อคอก็คลายแล้ว ถ้าไม่ลึกมากถึงเป็นเอ็นถึงกระดูกนะ แต่จะต้องแก้กล้ามเนื้อก่อน คลายกล้ามเนื้อก่อนก็เบาไประดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเราคลายแล้วยังมีก็อาจจะมีเรื่องของเอ็นที่ยึดติดกระดูก นะ มันก็ต้องใช้เทคนิคที่เฉพาะมีความแม่นยำตรงเข้าไปที่จุดนั้นมากขึ้นด้วย หรือการยืดกล้ามเนื้อ คือโครงสร้างการเคลื่อนไหวของร่างกายมันมีทั้งกล้ามเนื้อเส้นเอ็น ข้อต่อข้อจอยกระดูกต่างๆ นั้นปัญหาคนไข้แต่ละคนมันมาไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เรานวดมันก็ได้ระดับหนึ่งแหละ